เนี่ยโยกโยกแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเอาฟังหน่อย
ตอนนี้ไม่โยก เนี่ยโยก FC จ๋าถ้ามีโยกยุบยุบยุบอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย กระดึกกระดึกกระดึก
ดูไหม
ดูไปแล้วติดยากข้างล่างที่ดึงนี่อย่าหลุดอ่ะ ชัวร์ สวยด้วยปึ๊บยกดีๆหล่นลงพื้น <laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างนี้ก็มีแหงหน่อย <laughs>
เนี่ยใส่เหยื่อสบู่นี่เนี่ย
เอาตอนนี้ให้ได้ก่อนอู้ตัวกำลังสวยงามเลย
ได้กี่ตัวแล้ววะ นานั่นสาม
ว้าหลุดง่ายจังเลย เจริญพรโยมญาติ
มันดิ้นนะปลาดุกปลาช่อนมันดิ้นไม่เหมือนกัน
หลุด เดี๋ยวดิ้นนี่ไหนก็หลุดดึบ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 พยายามโยกในน้ำดึบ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 
ปลาหมอ
โอ้ปลาหมอปวดหัว เมื่อกี้ตอนเดินมาไม่เห็นสั่นอะไรเลย ไปต่อ เบ็ดมันนอนดู มันติดดินขนาดนี้ มันดึงเข้าหาดินหมดแล้วโอ้ยังอยู่ เอาไป ฮะ เบ็ดใหม่ ตัวก็ไม่ใช่ใหญ่นะ โอ้โหมันก็ตัว โหมันดึงไปพันยากขนาดนั้นยังอยู่ มันกินลึกนะเนี่ย มันกินเข้าไปลึกลักษณะนี้ อะไรนะจ๊ะ FC จ๋าอะไร ลักษณะนี้เม็ดด้ามเนาะ กินจนเม็ด
นั่นติดแล้ว
ใส่แกะออกได้ไหมอย่างเงี้ย แกะได้อีก สุด จัด ซื้อถุงกระสอบมาแบบไง มาไม่เจอเลยได้หลายตัวนึง
น่าจะปลาดุกเนี้ย
ตอนเดินมาเมื่อกี้มันก็ไม่ได้สั่นอะไรมากนะ ไอ้ปลาดุกมันติด ไม่เห็นมีออกอาการ ดึบดับดึบดับ นิ่ง เมื่อกี้ก็นิ่งอย่างนี้แหละแต่มันก็ติดไม่หลาย เหยื่อสบู่นี่จ๊ะ FC จ๋า เหยื่อสบู่ละ หิ้วมาจากกรุงเทพด้วยมาลองเหยื่อใหม่ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ใส่อีกทาง เบ็ดไม่ดิ้นเลย เนี่ยติดน้ำไหลแบบเนี้ยน่าจะ ดึบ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  เบ็ดมันวิ่งเข้าข้างนาหมด เดินมาได้ดิ อู้
ไปดิ
อู้ต้นไม้มันพันอะไรมากมายขนาดนี้
อู้อะไรเหรอ
ปลาไหลมันพันอย่างนี้เหรอ นู่นไงปลาไหลอีกตัวหนึ่ง เจริญพรญาติโยม อันนี้ยังอยู่ไหมอยู่ปลาไหลอยู่ แต่ว่า มันดิ้นจนนิ่งอ่ะปลาไหล
นี่มันก็ขาดแล้วเนี่ย
เห็นต้นหญ้าต้นไม้มันพันกันแบบนี้ไม่ต้องห่วงเรียบร้อยแน่นอน เห็นต้นข้าวล้มระเนระนาด เขาล่ะ เบ็ดปัก อยู่ในโอ่งก็หลายตัวอยู่ ทำไมแกะง่ายจัง
ไม่ติดปาก
ไอ้แต่ปลาลื่นๆทั้งนั้นเลย ปลาไหลแล้วก็ไอ้ ปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ปลาไหล
โอ้โหมุด แรงเยอะครับ
ถ้าไม่ใช่เบ็ดใหม่เรียบร้อยไปแล้ว
ถ้าเบ็ดอื่นนะอ้าไปแล้วสีขาวอ่ะ
ปลาไหลแล้วมั้งดิ้นหมุนขนาดเนี้ย
มันขาด ขาด โอ้โหไม่ใช่ปลาไหล
อะไร
เออขาด โอ้ยดูดิ ไม่ใช่ปลาไหลยังไง ปลาดุก
ปลาไหลมันไม่อยู่ใต้นี่ ปลาดุกปลาช่อนอ่ะมันตีน้ำข้างบนเสียงรถอาจารย์ใคร เสียดาย หลุดอีกแล้วปลาตัวใหญ่ๆก็หลุดหมด เพราะว่าไอ้หลุดนี่คือมันตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กมันคงไม่หลุด มันเป็นสเต็ปกูรูกาหามคูนะจ๊ะ FC จ๋า อะไร
ปลาดุก
ดินแดงขนาดนี้โอ้โห
ดูก็ต้อย
ตัวเล็กก็ขอให้มันได้อะ
ปลาดุกไม่เคยอาบน้ำดำหรือ
ให้พอมีกำลังใจหน่อย โทรศัพท์หลุดอีกแล้ว
ตก
ตกมันเลยโป๊ะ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  โอ้ลมโชยเย็น ปึ๊บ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  เดี๋ยวโทรศัพท์ผมไม่ร่วง จับแน่อย่าเอียงไปทางนั้น สลักมันหลุดได้ไงข้างหลัง
ตัวใหญ่มันดิ้นเยอะ
ใช่ตัวใหญ่มันจะดิ้นแรง ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เคยร่ำเรียนมา จากสถาบันออกฟอร์ด พอจะได้ย่างกาย
มาแล้ว มาแล้ว
ถ้าได้อย่างนี้โอเคหน่อย ค่อยนั่นหน่อย
เนี่ยมันไม่มีปลากินมันกินไส้เดือน
ก็น่าชื่นใจหน่อยถ้าติดอย่างเงี้ย วางหย่อนผิด
มันไม่รู้จักดูเลย เอาอะไรมากินวะ เนี่ยน้ำน้อยๆใส่เรือลูกปลา
หมอ นี่เบ็ดอยู่นี่มันพันอะไรโอ้ใช่ไหม ดูนี่เบ็ดติดอะไรไหม โอ้ มาแล้ว FC จ๋า รับหมด นี่ไงเบ็ด เบ็ด เบ็ดไปก่อนแล้วฝนเสียงฝนมาแรงมาก ทันหรือเปล่าเนาะ